เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานระดับโลกที่ดาราหลายท่านนั้นได้ถูกเชิญไปเข้าร่วมงานซึ่งแต่ละคนนั้นสวยหล่อกันอย่างมาก ชวนมาติดตามภาพความหล่อสวยงามสง่าของทีมนักแสดงนำหนัง Six Characters มายาพิศวงนำโดยมาริโอ เมาเรอร์แพนเค้กเขมนิจแอฟ ทักษอรและแต้ว ณฐพร ที่ล่าสุดช่วงเย็นวันนี้ 5 ตุลาคม 65 ทั้งหมดปรากฏตัวบนพรมแดงเข้าร่วมพิธีเปิดเทศกาลภาพยนตร์นาชนาชปูดบูซอน International Film Festival ณ ประเทศเกาหลีใต้ โดยทางนางแม่แอฟก็มาในลุคที่เห็นแล้วร้องโอ้โหดังกันเลยทีเดียว หลังนางเอกสาวพ่วงตำแหน่งคุณแม่ลูกหนึ่งแอฟ ทักษอรเดินทางมาร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน International Film Festival ที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ต้องบอกว่าพรมแดงนั้นสว่างวาบเจิดจ้ามากๆเพราะแอฟ ทักษอรขอจัดเต็มมากับชุดเดรสยาวด้านบนโชว์ผิวขาวออร่าสุดเป็นลุคที่นานๆได้เห็นแอฟแซบเบาๆแบบนี้สวยตะลึงจนแฟนๆละสายตาไม่ได้เลยจริงๆนอกจากจะมีแอฟ ทักษอรแล้วยังมีสองนางเอกคนดังในหนังมายาพิศวงแต้วณฐพรและแพนเค้กเขมนิจรวมถึงพระเอกสุดหล่อมาริโอเมาเรอร์ร่วมแท็กทีมเฉิดฉายประชันสวยหล่อกันอีกด้วยทีมนี้บอกเลยว่าแป๊ะปังสุดๆ